จับประเด็นข่าวเศร้าประเด็นร้อนย้อนเรื่องเก่าเล่าความลั่งฟังเพลงหวานกับรายการข่าวเช้ากับเจ้านางทางสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
ฟังข่าวเช้ากับเจ้านาง ย้อนเรื่องเก่าแล้วเล่าความหลัง จับประเด็นข่าวเล่าประเด็นร้อน เรื่องราวบ้านเมืองต้องรู้ทัน เจ้านางมาฝากทุกทาน ฟังเพลงว่านข้าวเช้ากับเจ้านาง ฟังเพลงว่านข้าวเช้ากับเจ้านาง ฟังเพลงว่านข้าวเช้า กับเจ้านาง
คุณผู้ฟังค่ะวันนี้นะคะเหล่าข้าวชาวตรังเจ้านางนะคะได้แจ้งให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าจังหวัดตรังเราได้รับการพิจารณาจากสบคกลางปรับลดระดับพื้นที่ซีจากพื้นที่ควบคุมสีส้มมาเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลืองนะคะคุณผู้ฟังที่เราสามารถกินอาหารในร้านได้เปิดได้ตามปกติดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้แต่ต้องไม่เกินตี 11กลางคืนใช่ไหมคะแล้วก็มีการประกาศขยายระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรนะคะออกไปอีก2 เดือนจนถึง31พฤษภาคมไอ สะดวกต่อการจัดการด้านสาธารณสุขการเดินทางข้ามจังหวัดการรวมกลุ่มของคนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่นี่ในส่วนของมาตรการการจัดเทศกาลสงกรานต์ที่ประชุมสบคชุดใหญ่กะเห็นชอบให้ดำเนินการจัดงานสงกรานต์ได้แต่ทุกเปินเทจัดงานต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพราะฉะนั้นมาตรการโดยรวมนะคะของสบคกลางค่ะคุณผู้ฟังมันจะมีมาตรการป้องกันโควิด -19 ในการจัดงานช่วงเทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่เรื่องของการเตรียมตัวก่อนไปร่วมงานประชาชนที่เดินทางลบภูมิลำเนาเพื่อร่วมงานสงกรานต์กลุ่ม608คือ60ปีขึ้นไป7โรคเรื้อรังและกับรูปบวกโดยยิ่งตั้งครรภ์จะต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ค่ะ2คือต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเองถ้าพบว่ามีอาการหรือมีความเสี่ยงต้องหลีกเลี่ยงการเข้าร่วมงานให้พิจารณาตรวจ ATK ก่อนเดินทางหรือก่อนเข้าร่วมงานภายใน72ชั่วโมงคณะโดยสารรถโดยสารสาธารณะนะคะจะเป็นรถไฟรถทัวร์ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆไม่กินอาหารไม่ดื่มแอลกอฮอล์ในระหว่างเดินทางบนรถนะคะนะ ที่นี่คนจัดงานหรือกิจการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานสงกรานต์ต้องลงทะเบียนในระบบ ไทยเซฟตี้โควิดนะคะและการที่นี่ หมายถึงว่าประเมินตัวเองตามมาตรการ COVID Free Setting การจัดกิจกรรมการแสดงคอนเสิร์ตดนตรีอีเวนต์เทศกาลมหกรรมการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มในชุมชนหรือในศาสนสถานวัดอะไรพวกนี้ค่ะร้านอาหารหรือขนส่งสาธารณะนี่ในภาพรวมนะคุณผู้ฟังตรงเลขของจังหวัดออกมาอีกที่หนึ่งนะคะนะการขออนุญาตจัดงานนะคะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจะกำหนดค่ะคุณผู้ฟังค่ะและก็จะมีมาตรการในการควบคุมกำกับอย่างเข้มงวดที่นี่ในช่วงการจัดงานเพื่อนเทที่จัดงานสงกรานต์ต้องเตรียมสถานที่และก็ควบคุมกำกับอนุญาตให้เล่นน้ำตามประเพณีรดน้ำดำหัวสรงน้ำพระนะคะกับการละเล่นทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นขบวนแห่อะไรพวกนี้ต้องมีมาตรการ COVID Free Setting มีการกำกับห้ามประแปงปาร์ตี้โฟมหรือขายหรือบริโภคแอลกอฮอล์ในพื้นที่จัดงานกำหนดช่องทางเข้าออกงานจัดจุดคัดกรองควบคุมความหนาแน่นในพื้นที่จัดงาน1 ต่อ 4 ตารางเมตรต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาพกเจลแอลกอฮอล์รักษาระยะห่างตลอดเวลาที่ร่วมงานพื้นที่ทางสาธารณะไม่มีการควบคุมนะคะอย่างท้องถนนนะคะคุณผู้ฟังก็ห้ามเล่นน้ำห้ามประแปงห้ามมีปาร์ตี้โฟมริมถนนเด็ดขาดนะคะหรือว่าบนถนนนะคะคุณผู้ฟังกิจกรรมร่วมกลุ่มในครอบครัวนะคะคุณผู้ฟังอย่างเช่นการรดน้ำดำหัวการกินอาหารรวมกันก็ต้องระมัดระวังต้องจัดกิจกรรมในเททีระบายอากาศได้ดีไม่คับแคบนะคะใส่หน้ากากตลอดเวลางดกิจกรรมการสัมผัสใกล้ชิดไปโอบกอดกันอะไรแบบนี้ย่านะคะน่าเสี่ยงจ่ายสิ่งของรวมกันก็ไม่ได้ไม่ กินอาหารรวมกันหรือเครื่องดื่มรวมกันเป็นเวลานานๆคือถ้ากินก็ต้องรักษาระยะห่างกินโตใหญ่ๆวงใหญ่ๆและก็มีช้อนกลางส่วนตัวกันอะไรประมาณนี้ผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ต้องฉีดวัคซีนให้ครบก่อนร่วมกิจกรรมสังสรรค์หรือไปสัมผัสใกล้ชิดลูกหลานคนติดเชื้อหรือคนที่สัมผัสเสี่ยงสูงห้ามร่วมกิจกรรมโดยเด็ดขาดที่นี่มาตรการที่สบคกลางนะคะเขากำหนดเอาไว้ว่าหลัง จากเลิกงานหลังกลับจากงานสงกรานต์ต้อง สังเกตอาการตัวเอง7 วันโดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยรุนแรงคนที่ไปพบปะผู้คนมาเป็นจำนวนมากถ้ามีอาการสงสัยก็ทำการตรวจ ATK นะคะและการในช่วงสังเกตอาการตัวเอง7 วันนี้หลีกเลี่ยงไปพบปะคนอื่นเลยและก็พิจารณามาตรการ work from home ถ้าเกิดหน่วยงานนะคะบอกว่าเธอลบมาจากต่างจังหวัดเธอ work from home ไปก่อนอะไรแบบนี้แหละแต่หน่วยงานก็จะบริการจะจัดการนะคะนะเพราะฉะนั้น วันนี้คุณผู้ฟังเขาปรับมาตรการนะคะ ระดับพื้นที่นะคะใน ตามสถานการณ์ต่างๆนะคะคุณผู้ฟังเขาก็จะมีในร้านอาหารอะไรแบบนี้นะคะนะอาการเรียนหรือสถาบันกวดวิชาการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มอะไรต้องไม่เกินเท่าใดการสามารถติดตามได้จากคำสั่งของจังหวัดตรังของเราที่นี่ที่เจ้านางเอาเรื่องนี้มาแลงค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าเป็นห่วงเป็นใยทางจังหวัดตรังเรานะคะก็ได้เชิญชวนผู้สูงอายุในการฉีดวัคซีนก่อนสงกรานต์ลูกหลานกลับบ้านก็ได้บายใจนะคะผู้สูงอายุที่รอลูกหลานว่าลูกหลานฉันลบมานะได้ พบปะกันสักทีนะคะปีใหม่ไทยสงกรานต์อะไรประมาณนี้แต่ท่านยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะลูกหลานกลับมามีเชื้อมาอะไรประมาณนี้นะคะกาอาจจะเอาเชื้อมาให้ท่านได้ท่านจะเป็นอันตรายลูกพอท่านติดเชื้อปั๊บท่านก็ลูกหลานก็เสียใจใช่ไหมคะมันเป็นปมอยู่ในใจอ่ะมันเป็นความรู้สึกผิดอยู่ในใจอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ลูกหลานต้องกังวลค่ะหรือว่าเป็นห่วงเป็นใยไปฉีดวัคซีนตะขาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแขบานหรือโรงพยาบาลชุมชนแขบานนะคะที่ยังไม่ฉีดวัคซีนต้องฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งไปก่อนพอฉีดเข็มหนึ่งแล้วต้องเขาจะนัดเข็มสองท่านก็ต้องไปฉีดเข็มสองตามนัดหรือฉีดเข็มสองแล้วเกิน3 เดือนแล้วต้องแค่มาฉีดเข็ม3ค่ะคุณปูฟังค่ะนะคะมันจะช่วยลดอาการป่วยหนักหรือว่าลดการเสียชีวิตได้นายแพทย์สมบัติสถนะเสาวภาผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังบอกว่าไซคนกลุ่ม607ต่อที่ต้องได้รับวัคซีนเข็ม3 607คือ60 ปีขึ้นไปเป็นผู้สูงอายุ7โรคเรื้อรังคือโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคอ้วนต้องฉีดวัคซีนเข็ม3ค่ะหนึ่งคือเหตุผลภูมิคุ้มกันจากวัคซีนโควิด -19 มันจะลดลงไปตามกาลเวลาในการฉีดเราฉีดเข็ม1เข็ม2นะคะมันจะคุ้มกันเราได้สักพักนึงแล้วมันก็จะเสื่อมลงเสื่อมลงภูมิกันลดลงเพราะฉะนั้นวัคซีนกระตุ้นเข็มที่3มันจะทำให้ภูมิคุ้มกันสูงขึ้น2คือฉีดวัคซีน3เข็มป้องกันการติดเชื้อได้ถึง 98% ไม่ต้องแล่ในไกลเจ้านางเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆว่าเจ้านางนี่อยู่ในภาวะเสี่ยงมาไล่รอบแต่รอดมาได้เพราะได้รับวัคซีนครบนะคะคุณปูฟังแล้วที่สำคัญนะคะนอกจากมันป้องกันการติดเชื้อได้ 68% มันป้องกันการป่วยหนักและเสียชีวิตได้ถึง 96% เกือบ 100% เต็มคุณปูฟัง เหตุผลข้อที่3ว่าไซคนกลุ่ม607ต้องฉีดวัคซีนเข็ม3ก็คือ1การฉีดวัคซีน2เข็มมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งมันลดการเสียชีวิตลง6เท่าแต่ถ้าทันฉีด3เข็มมันลดการเสียชีวิตลงได้ถึง 41 เท้า6กับ41ห่างกันขนาดไหนคุณผู้ฟังนะคะนะนี่กาอยากจะฝากความห่วงใยนะฉีดวัคซีนกันเสียก่อนค่ะปู่ย่าตายายนะคะคุณปู่คุณยาคุณตาคุณยายคุณทวดคุณลุงคุณป้าคุณนาคุณอาลูกหลานลบมาก็จะได้บายใจนะคะท่านเองก็ได้บายใจไม่ปรื้อยายฉีดวัคซีนแล้วยาฉีดวัคซีนแล้วอะไรประมาณนี้ที่นี่ตอนนี้คุณผู้ฟังหลายคนนะคะพอเป็นโควิด -19 มันจะมีวิธีการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 แบบผู้ป่วยนอกนะคะคุณผู้ฟังแบบ self isolation ของโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดตรังของเรามันเป็นแนวทางในการดูแลผู้ติดเชื้อแบบไม่มีอาการหรือมีอาการแค่เล็กน้อยและไม่มีปัจจัยเสี่ยงนะคะเป็นการรักษาแบบ ผู้ป่วยนอกรวมกับการแยกกักตัวเองที่บ้านนะคะคุณผู้ฟังที่นี่ถ้าเป็นผู้ป่วยนอกหรือว่า self isolation ต่อประเภทของผู้ป่วยคือไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยแต่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรนะคะเป็นถือว่าเป็นผู้ป่วยนอก OPD แยกกักตัวที่บ้านจ่ายยาให้ไปโทรติดตามอาการนะคะครั้งเดียวที่48ชั่วโมงอุปกรณ์ตรวจประเมินบวกเทอร์โมมิเตอร์เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนี้ไม่มีให้นะและก็ถ้าเกิดว่ามีอาการแย่ลงนะคะเขาก็จะส่งต่อให้และก็อาหารไม่มีบริการนี่คือผู้ป่วยนอกนะคะแบบ self isolation แต่ยังมีผู้ป่วยอีกส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่า home isolation คือมีอาการไม่รุนแรงแต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงนั่นก็คืออายุ60ปีขึ้นไปมีโรคประจำตัว7กลุ่มโรคเรื้อรังอันนี้เขาถือว่าเป็นผู้ป่วยในแต่ว่าโรงพยาบาลเตียงไม่พอให้ไปกักตัวที่บ้านนะคะอันนี้ self isolation แบบนู้นนะคะอันนี้เป็น home isolation กลุ่มนี้ถือว่าเป็นผู้ป่วยใน IPD นะคะต่อให้แยกกักตัวที่บ้านเขาก็มีการจ่ายยาเขาโทรติดตามอาการทุกวันเขามีอุปกรณ์ในการตรวจประเมินพวกเทอร์โมมิเตอร์เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วให้ไปเขามีระบบส่งต่อแล้วก็มีอาหารไปให้นี่คือซ่องระบบ ที่ดำเนินการนะคะแนวทางการรักษาต่างกันเพราะฉะนั้นนะคะบางคนบอกว่าใช้คนนั้นได้คนนี้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ให้รู้ว่าอยู่ที่อาการของท่านนะคะท่านไม่ได้มีปัจจัยส่งปัจจัยเสี่ยงอะไรนะคะนะที่นี่เอาเดี๋ยวต่อเช้าเจ้านางคอยมาเล่าเรื่องของการดูแลตัวเองที่บ้านว่าทำกันปันปรือนะคะว่างนี้คนติดกันมากนะคะนะและกรมบัญชีกลางสำหรับผู้เป็นข้าราชการนะคะจะได้รู้ว่ามีแนวทางในการเบิกจ่ายอะไรกันปันปรือมั่งช่วงนี้ไปฟังเพลงกันค่ะ
ฟังข่าวเช้ากับเจ้านาง ย้อนเรื่องเก่าแล้วเล่าความหลัง จับประเด็นข่าวเล่าประเด็นร้อน เรื่องราวบ้านเมืองต้องรู้ทัน เจ้านางมาฝากทุกทาน ฟังเพลงว่านข้าวเช้ากับเจ้านาง ฟังเพลงว่านข้าวเช้ากับเจ้านาง ฟังเพลงว่านข้าวเช้า กับเจ้านาง